โอเคโอเค อ้าว มึนเหรอ
ตกลงขนมได้กินไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมอะครับ
เพื่อนแย่งออกก็
<laughs> ก็เพื่อนจะได้อ้วนกว่าออก้าไง ออก้าจะได้ไม่อ้วนดีไหม
ดีดี
ผอมลงไหมครับ
ผอม
เดี๋ยวขอแม่ดูพุงหน่อย
นี่
ไหนดูดิ พุงลดไหม พุงลงไหมลูก ลูก ลูก โอ้โหยังใหญ่เหมือนเดิมเลย
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า ป๊าป๊า กินน้ำสบายออก้ากินน้ำอะไร กินน้ำเหล้ากินน้ำเหล้า
เอาไป กินข้าวด้วยไม่เป็นไร
กินมื้อที่สามแล้วนะเย็นเนี้ยออก้า
ออกัสเอ้า
เออออก้า
<laughs>
แหม
ก็หนูจะกินนะเนาะ
เรียกชื่อผิดมีงอนนะ โตขึ้นไปเกาหลีเกาหลีไหมคะ
พาไปทำตา
ทำตาไหมทำจมูกทำปาก
เดี๋ยวเราไปกินคลื่นมาประสบการณ์ แต่ไอออกผมก็ไม่ออกชิว
รีดพร้อม รีดพร้อมเปิดเพลงต่อไปเปิดเพลงต่อไปแก้วปิ้งไก่3 4
นิ่งแล้ว
เกาะไว้นะเกาะไว้แล้วดึงแรงๆโอเค
When we move one time.
เอาก้าดึงไหม
ดึงมาทางนี้
อ้าว นี่ก็แพ้ดิ
เมื่อกี้ก็บอกว่าให้ดึงไปทางนั้น
เราต้องดึงมาทาง
ไม่พี่บอกว่าดึงมาทางนี้
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะ
ดึงไม่ได้อ่ะดึงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวดิเขายังไม่ได้ดึง ร้อนค่ะ
ชนะ นี่ กาสีอะไรสีเหลืองชนะ
เหรอ เอาไม่ได้มีแข่งอีกเหรอ ชักเยอะอย่างเดียวเนี่ยนะ แล้วแข่งอะไรบ้างอ่ะ
ชักเยอร์สีเหลืองก็ชนะ
แล้ว
ป้า
ชักเยอะด้วยป่ะเอาก้าชักเยอะป่ะ
ไม่เอาก้าเจ็บอย่างเดียวค่ะเอาก้าเจ็บอย่างเดียว
ยังไง จับอย่างเดียว
สีแดงก็เลยชนะ
เอ้าเหรอแล้วทำไมเอาก้าไม่ดึงอ่ะครับ
ป้า ป้า ทำไมเราก็ละลายอ่ะ อันนี้คือห้องฟิชหนูอยู่ฟิช A U A U G U S T ออกัส
ไปใครกลับบ้านขึ้นรถครับ
เราไม่ต้องเรียนเรากลับบ้าน
เฮ้ยเราโดดเรียน
ฮะ
เราโดดเรียนครึ่งวันโอเค
อะไรเหรอ
โดดเรียน
ฮะ
บายบาย
แปลว่าอะไรเหรอ
กินอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
กินโค้กเหรอ เปล่าเจ็บ ไม่ได้นะคะสำหรับผู้ใหญ่กิน มันอร่อยของเขาอร่อยแต่สำหรับผู้ใหญ่ครับ ห้องเดียวกันเหรอ อ่ะไหนถ่ายคู่กับเพื่อนอ่ะออก้า
ไม่รู้
ออก้า เพื่อนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูค้างคาวแม่ไก่กันนะฮะ ขึ้นแล้ว พร้อมยัง พร้อมยังพวกเรา
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
เอ
ไป
ไปไงเข้าเกียร์เดินหน้ายังไง
เดินหน้าผลักคู่เลย
โอเค นี่ออก้า กล้าดูเห็นไหม นู่นนู่นนู่นมันห้อยอยู่บนต้นไม้อะเห็นไหมโอ้ย มันอยู่ในป่าโกงกางอะเห็นไหม
มีเสือไหม
อะไรนะ
มีเสือไหม
ไม่มีเสือ เสืออยู่ในป่านั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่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 บินมาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม บินไปหาพวกมันนี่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 อีกสักพักหนึ่งมันน่าจะออกมาหากินแล้วนะ
แล้วมันกินอะไร มันกินอะไรอ่ะ
ค้างคาวแม่ไก่มันก็กินผลไม้เป็นอาหารไง แต่ค้างคาวแม่ไก่มันใจดีนะเพราะมันกินผลไม้
พี่ออกกับป้ากินผลไม้
อะไรนะ
พี่ออกกับป้ากินผลไม้กับแม่
ไม่ใช่แต่พี่ออกับป้าไม่ได้เป็นค้างคาวแม่ไก่ นี่มันบินแล้วดูมันบินเลย
มันจะมากินน้ำเหรอ
ฮะ
มันจะมากินน้ำนี้ไหม
ใช่มันนี่คือแม่น้ำไงแล้วเวลามันหิวน้ำมันก็กินน้ำในแม่น้ำเลยมันไม่ต้องไปเปิดตู้เย็น
ป้าดู
สวยเหรอฟ้าสวย เฮ้ยเมฆเป็นรูปอะไรอ่ะ รูปอะไร
หนูเห็น
มีปาก มีหัวด้วยมีปากด้วย เห็นไหม
รูปจระเข้
เห็นไหม
รูปจระเข้
รูปหมาไหมเหมือนหมาไหม
จระเข้ เป็นอะไร
เหม็นขี้ของค้างคาวแม่ไก่ไง ค้างคาวแม่ไก่อ่ะมันมีเยอะเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เพราะน้ำสะอาด ที่ไหนมีน้ำสะอาดที่นั่นก็จะมี
สัตว์เยอะๆ
ค้างคาวแม่ไก่เยอะๆถูกต้อง
แล้วก็มีปลาอยู่ในน้ำ
แล้วก็มีปลาอยู่ในน้ำ
ปลาฉลามอยู่ในบ่อไหนอ่ะปลาฉลามอยู่ในบ่อไหนอ่ะ
ปลาฉลามเหรอปลาฉลามอยู่ในน้ำทะเลโอเคครับ
ปลาดู ป้า ป้าป้า ป้าเกิดมาหัวล้านเหมือนหนูไหม ป้าเกิดมาหัวล้านเหมือนหนูไหม ตอนที่ป้ายังเด็กๆป้าพ่อน่ะเหมือนกัน
ถ้านักวิทยาศาสตร์เหล่านี้และคนอื่นๆช่วยทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น สักวันหนึ่งปริศนาทั้งหมดก็อาจถูกไขได้ และเราก็จะมีพลัง ที่จะสำรวจเรียนรู้และหาวิธีอยู่รอดต่อไปได้ ไม่ว่าพลังที่เราต้องเผชิญจะรุนแรงแค่ไหน
นี่
แม่กลัวเธอ แม่กลัวเธอ
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
กลัวเธอ
เฮ้ยออกูดหรือค่อมชวนชื่นเนี่ย โอ้ยกูดกู ไปซะละ
นี่มันติดกัน
นี่ไง
เดี๋ยวออก้าได้ยินหรอกออก้าไม่ได้ยินว่าวันนี้มันเกิดเขา บอกนะ ก่อนไม่รู้สึก
มาแล้วนี่เป็นเค้กวันเกิดของ
ออก้า
ออก้านะฮะอายุครบกี่ขวบครับ
4ค่ะ
4 ขวบวันนี้วันที่อะไรครับ
21
21
21จะเป็นวันเกิดก้า
วันเกิดก้าพร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วพอร้องเพลงร่วมกันนะครับวันนี้วันเกิดออก้าก่อนเป่าเค้กนะครับพร้อม1 2 3เฮ้ยเดี๋ยว มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อะไร
Happy Birthday มีติดลิขสิทธิ์
ฮะ
จะโดนลิขสิทธิ์เปล่ามีลิขสิทธิ์ครับ
Birthday เนี่ยนะ
ไม่แน่
ก็ร้องกันทุกคน
เอาเพลงนี้แล้วกันเอาเพลงพี่แจ๊สแล้วกันลุมฟอ เพลงนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนประเทศไทยรวมเป็น
ร้องไม่เป็นไงเพราะว่าไม่เคยเข้าแถวเลย ตั้งแต่สอง
ร้องเพลงชาติเป็นป่ะเนี่ย ฮะ อ่ะประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อีกรอบนึง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you โอ้โหฟังอีก
เย้ขอพรก่อนพนมมือขอพรพูดตามแม่ ขอให้กล้า ดังๆ
เด็กดี
แล้วก็ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
ไม่ซน
ไม่ซน
ไม่กินเยอะ
ไม่กินเยอะ
ไม่แกล้งพี่ออ
ไม่แกล้งพี่ออ
ขอให้กล้าเป็นเด็กดี
ขอให้กล้าเป็นเด็กดี
ขอให้กล้ารักพ่อ
ขอให้กล้ารักพ่อ
ขอให้อาก้าเป็นเด็กดีเชื่อฟังแล้วก็ไม่เล่นกล้อง เออนะ
อ้าวเฮ้ย
ขอให้ออก้าไม่หมุนกล้องไปหมุนกล้องมาโอเคไหมก้า
โอเค
โอเคนะ
อ่ะขอเอาเทียนออกแล้วไปตักกินกันเลย
อ่ะเอาเทียนออก
เย้
I love you ป้าดูป้าดู ป้าดูป้าดู
เออเออเออ เออพี่ออดูออก้านะนี่ดูออก้า
เดี๋ยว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 
แว่แว่แว่
เดี๋ยว
เอาหน้าปลามานี่
เออ ได้
เฮ้ย
ไม่เละไม่ใช่ก้า Happy birthday
เฮ้ยอย่าหักหัว
to you.
ป๊าป๊า My dad I love you อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ครับ อย่าลืมเอาสับตะไคร้ต้มยำมาครับ